Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ 2 มกราคม 2026 ซีรีส์ เดินทางผ่านพระกิตติคุณลูกา วันที่ 2 เท่ากับ 2 ครอบครัว 2 การประกาศ 1 พระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ลูกาบทที่ 1 และบทที่ 2 ในบทแรกของพระกิตติคุณลูกา เราได้ยินทูตสวรรค์กาเบรียล ประกาศข่าวเรื่องการเกิดของทารกสองคน แก่สองครอบครัว ที่น่าสนใจคือ สตรีทั้งสองเป็นญาติกัน และทารกทั้งสองจะเกิดห่างกันประมาณ 6 เดือน การประกาศครั้งแรก คือเรื่องทารกคนแรกที่จะเติบโตเป็นผู้เผยพระวจนะผู้ยิ่งใหญ่ นั่นคือยอห์นผู้ให้บัพติศมา ผู้มีภารกิจประกาศให้ผู้คนรู้ว่าพระผู้ช่วยให้รอดที่รอคอยมานานได้มาถึงแล้ว พ่อแม่ของยอห์นคือเศคาริยาและเอลิซาเบธ ส่วนการประกาศครั้งต่อมา คือเรื่องการประสูติของพระเยซู พระผู้ช่วยให้รอดที่จะมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ เราได้อ่านเรื่องราวการประสูติอันต่ำต้อยของพระองค์ในลูกาบทที่ 2 สิ่งที่น่าสังเกตคือ สถานการณ์ของสองครอบครัวนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มารีและโยเซฟเป็นคนธรรมดาไม่มีชื่อเสียงใดๆ โยเซฟเป็นช่างไม้หนุ่มที่มีรายได้พอเลี้ยงตัว อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่แทบไม่มีใครรู้จัก ขณะที่เศคาริยาและเอลิซาเบธอาศัยอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม เมืองหลวงของอิสราเอล เศคาริยาเป็นปุโรหิตที่มีตำแหน่งสำคัญในพระวิหาร ทั้งสองคู่ไม่มีเหตุผลใดที่จะคิดว่าตนจะมีลูกได้ แต่ด้วยเหตุผลที่ตรงข้ามกัน สำหรับมารีและโยเซฟ พวกเขายังไม่ได้แต่งงาน และยังไม่เคยอยู่ร่วมกัน ส่วนเศคาริยาและเอลิซาเบธแต่งงานกันมานานแล้ว แต่ไม่มีลูก และบัดนี้ก็ชราแล้ว ดังนั้นเมื่อได้ยินข่าวว่าท่านจะมีลูก ทั้งสองครอบครัวต่างตกใจไม่ต่างกัน แต่นี่คือวิธีการของพระเจ้าไม่ใช่หรือ พระองค์ทรงทำงานในวิธีที่ไม่มีใครคาดคิด ดังที่ลูกาบทที่ 1 ข้อ 37 กล่าวว่า เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ สิ่งที่น่าทึ่งคือ สิ่งที่ทั้งสองครอบครัวมีเหมือนกัน นั่นคือแม้ไม่มีใครคาดหวังเรื่องการตั้งครรภ์ แต่ทั้งสองครอบครัวต่างเลือกที่จะไว้วางใจพระเจ้า แม้เหตุการณ์จะไม่สมเหตุสมผล ในลูกาบทที่1ข้อ38 มารีจึงกล่าวว่า นี่แน่ ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน สำหรับเราเอง บางครั้งการพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์ในชีวิตก็อาจเป็นเรื่องยาก แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่จุดใด เราสามารถไว้วางใจพระเจ้าได้ในทุกสถานการณ์ ตอนนี้มีสถานการณ์ใดในชีวิตของเรา ที่ไม่เข้าใจ แต่ต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในพระเจ้าไหมคะ และความเชื่อแบบมารีที่ตอบรับว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน ได้สอนอะไรเราเกี่ยวกับการยอมจำนนต่อพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ขอทรงประทานปัญญาให้เราได้ดำเนินในทางของพระองค์ แม้ในช่วงเวลาที่เราไม่เข้าใจ ขอให้เรามีใจที่ยอมจำนนเหมือนมารี พร้อมที่จะตอบรับน้ำพระทัยของพระองค์ในชีวิตของเรา ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน Everyday with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางใช้เวลากับพระเจ้าตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นทุกวันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ